เกิดมาบ่เคยป้อนไข่ปลา
สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่านเด้อ ออกงานอีกแล้วมื้อนี้ป้าแพนสิพาไปเลย
ยังก็
ป้าแพนสิไปเลาะตู้
แค่แล้วละมาเด้อพี่
สิพาไปเลาะตู้
อ้าวนึกว่านางเอก
เลาะตู้งานบุญพี่น้องบุญบ้านเอื้อยเพิ่น
ตืดไปแล้ว
อีพุ่นไปสิไปบ่
และ
แต่ทงนั่นน่ะ
ผู้มาแต่ไทยก็มา
โอ้ยยังว้าวพูดไปมันเนี่ยไป
ปะ
พี่นี่ล่ะ
เออ
เมื่อไหร่ที่มันก็
อืม
มันยาก
นี่เฮือนนี่บ่ เออ แล้วมอนี่สิไปไทยเลย อืมมาเฮิงมาได้น่ะ
ตอนบ่าย
ไป
ไปแล้วเฮ้ย
แล้วบอกให้ ลืมได้ให้หางานเลยนะ
อังเนี่ยเขาว่าไว้
ป้าแพนพาไปตู้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย กินกับปุ่นบุญบันนาปองติ๋ว
อันนั้นก็ได้หรอกงาน
เยินเมื่อแม่เยิน
มันเยินมันสิแล่น้ำเจ้าอีกเยินเนาะ
เมื่อย บางหน้าบางโน่นั่นนี่ปะแม่นยก บ่ลง
ไปบุญอันนี้นะ
สาวเมืองไทยมาไปกรุงเทพ
เขาใหญ่ไปบ้านน้อย ไปจ้ำตา
บ่มาเฮิงมาได้เฮ้ย มาเฮิงมาได้ เออ
เลยมันถูกมันที่ยากยังไปปงไว้แล้วก็ไปเลย
ปงไว้นิสัย
เอากระเฮือนอยู่นองเฮือนเทศแล้วแล้ว
ไขเข่า
เฮือนบ่ทันอันเทศยังว่า
ร้อยไปอยู่บุญเพื่อนมีเตี้ยนะไปกินกระปุ่นนะสิไปอยู่บ่แจ้งโตถาเด้อสิออกไปสู้นะ แจ้งโตถา มาถ่ายอยู่ลัดอยู่ทางอยู่แล้ว
บ่อนเฮาอัน
เอาพี่จ้าช่วยหนูหน่อย
อืมช่วยหนูหน่อย หิ้วให้หนูหน่อย
เขาบอกให้เขามาลัดแล้วทางหันแล้วก็ไป
ทางใส่น่ะ ทางใส่
ว่ารับชายใช่ไหม
ไผเดี๋ยวนี้บ่ไผสิไปน่ะ
แก้ว
อืม เขาสิไปอยู่บ่
อันนั้นดม
อันนั้นดิ เครื่องเสียเมื่อบ่
ผู้สิไปกรุงเทพก็มี
เอาไว้ตัวได้เสียเมื่อนั้นยกเอาไว้
มาแต่อันซานุมานเลยสิไปกรุงเทพ ไปพี่น้องเอ้ย
เอาไป
พอกันอยู่บุญเด้อ
ตัวได้ตัว
เออพอกันอยู่อัน บ่อนไปกินข้าวปุ้นเด้อ
อย่าไปไล่ๆเพื่อมึงสิถิ่มสิป้ามันเลยไปกับว่ามึงสิเอา อันเก่ามึงนุ่งก็หันไปหอด อี
เมื่อละเยอะเมื่อเด้อ
ถูกฉันไม่ได้เนาะมันบ่อึดอยู่ อยากเอาไป เพื่อไว้
อือฮึ สิไปกรุงเทพบ่เฮ้ยบัดนี้ อืม
หยัง
ที่อ่ะ
โอ้
ไปกรุงเทพ
แล้วเขาก็ บ่กินเลยเขานะ ให้ใช้ยามาให้แม่นั่นมาทอกินยาได้อย่าง กินเขานะยังไม่ได้กินของยาอีแค่นี้
<laughs> ไปทำงานยังกรุงเทพนะเฮ้ย
ทำงานโรงงานขนม
อืม
ไปเป็นยังกูกับไปขายเขา
ย่างรถคุณ
ไปทำงานโรงงาน
คือบ่ขี่เอาใช้รถนี่คุณ
มันบ่นักหรอกเนี่ย
มันหิวเอาเพื่อเอาเพ่นอันไปนะมันฮอดแล้วเครื่องข้างแล้ว
ภายในสิไปนะ3-4 คนเท่านี้
จะพ่อตั้งแต่เช้าเช้าคุณ เดอะเออะเพิ่นยังไปหาชักเดือจากแท้
ไป
เฮ้ยไป
ไปพี่น้อง
นางเอกชนะ
ตัดผ่ามาอีกทีพี่น้อง มาหอดเลย สอง สี่ห้าคน หกคน มาหกคน บ้าน ดงน้อยมาไหมเฮ้ย ผู้สาวอันนี้ ผู้สาว ห่วย แล้วอย่างหัวนั่นน่ะ ทีมงานตูดแล้วนี่นะ ทีมงานตูดกินเกลี้ยง ทีมงานตูดกินเกลี้ยง บ่ได้ไปแล้วเฮ้ย
ดูนะสวยเลย คิดอะไรมัน
ทีมงานตูดกินเกลี้ยง ทีมงานตูดกินเกลี้ยงมาแล้วต่างหมู่แล้วได้ เก็บผักมา
หนาวใช่ไหมสาว ไปแม่เข้าไปหลานเลย กินกันพูดก้อนมึงกินเขาแล้วคนเนาะ
ยังกับบริยังแล้วย่อง ย่อง บ้าน
ยังอันนี้นะวงชาคอนก็ยังบ่มาเลย
ซีดมันปานใดดอก
ว่าแล้วมือกับต้อยงานนี่ว่ะมันดอกให้ข้างมาเนี่ย
มาเล่นสื่ออะไรพี่น้องเอ้ย เออ ยังก็
ทีมงานตูดกินเกลี้ยง
ว่าเรื่องแบบนี้ขาดนะ มันเป็นงานของงาน ที่แล้ว
เก็บผักอัน มาตั้งแต่หลายปีเลย
แบบต้องหน้า
มันมาคินแล้วนี่เนาะ
อยู่ที่แม่เราจะมาเอาก่อนนะ
เออคักอะไร
กี้มาตะกี้แล้ว
จักรถเลยเนี่ย
เราอยู่ในนี้บ่
จักรถเนี่ย
แล้วจังหวะ
บ่จื้อเนาะ
น้อย
บ่อยากจื้อมาแต่เฮิงแหละ
มันโกนแห้งว่างในนั้น จะมาหกรถนะ
เพราะว่าจะเนี่ยบ่ไอ้นั่นก็น้ำตั้มเนี่ยเนาะ
มันตามเลยยังหมดแล้วนี่
หากใครแต่ว่ามาคิน
เออจะมาแล้วจะมาเอา
เฮือนใหม่เฮือนยาเพิ่นบ่เนี่ย หลังบักใหญ่ อันนั้นเฮือนถ่านนะพี่น้องบ่แม่นเหล้านะเฮือนถ่านและอันใด บ้านนาพองติ้วคุ้มบ้านดงน้อย คุ้มดงน้อย ของบ้านเพิ่น ทีมงานใส่ตู้
มาเด้อพี่น้อง อันนี้ใช้ตูดกินได้นี่เนาะ
ไปบ้านใดเขาย่านบ้านนั้น
มีคนมาดอกมีแต่สะเพศดอกเป็นมาได้ เราไปอยู่ร่วมดอกกันมา งานนะ ตั้งมองมันได้แล้ว
อืม
ขึ้นรถแจ้งหมดแล้วเนี่ย หลายชื่อคน
เลย
เห็นยังไง เห็นยังเห็นยัง โอ้เพิ่นก็ไปดำนะ อยู่ทางในนี่นะ
ทางเขามา
ทางเข้ามานี่นี่
เลยชอบนะเลยชอบนะแพทย์อัน
มีรถใหญ่จอดนะ
เออมีรถใหญ่จอดวางในเด้ขาเงินเขานี่นะ
เออ แล้วเมื่อจะมาตูดกินน้ำล้าง
ไม่ตูดหาบไปแต่ไหนพี่บ่
ตูดหัก
ช่วยๆก็มันเขาบ้านก็ค้ำมับเลยท่านผู้แจ้ง
ตูดหาบไปแต่ไหนพี่
แล้วเลยนะคะ
พี่ป่ะเอากระปุ้นมากินเด้อมาหรอ
ไปปลาทองบ่ปะไปเห็นน้ำนะเจ้านะ
พี่เด้อ
เจ้านะเห็นน้ำเอง
เออ
อืม
จักแซ่บมาแซ่บเด้อ จะมากินบัดนี้ เอายัง
ล่างมาใส่เหนือยาย ผักหาใหม่ล่างมาใส่รถ
เลยเขาจะกินไอ้นะเขาจะกินไอ้อะไรนะพันมันบ่แม่นละสาว
พันก็เฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดไหม
เป็นคันมีนะมันน่ะคันมีอันเครื่อง
นี่ มันมีหยังไงซื้อ
ถั่วดินนั่นน่ะแล้ว
มันคือดินขนมตัดกันเลยเนาะ
พัน
ผักได้มีอยู่
พอบักสูงแล้วมันมีผักสลัดมี
เออนี่ผักหอมก่อนนี่
ครับอันนี้เขากินเนาะ เดี๋ยวเขาจะแค่กินแล้วนะคะ
อยากเฮ็ดกินเหรอไอ้
ยายไปล้างเลย
ใช่เด็ก
ไปล้างเลย ตัดห้างมันออกก่อนเด้อจังล่าง ตัดห้างมันออกก่อนจังล่าง มันตอนหลับพี่น้องทิ้งโท
หาผ่านใน
แซ่บอร่อยเลยค่ะ
จะเสะผัดตีตีเน้นๆ
ตีนใหญ่เลย
เล็บมือนาง
เล็บมือนาง คักอะไร
คักอะไรพี่น้อง
เล็บมือนางกับบอกออก
ซีมึงดู
เนี่ยร้อยก็ได้ซื้อสูตรไหน ได้ซื้อสูตรไหน
ซีมึงก่อน
ไก่นะนี่อะโหล เบอร์ไปไล่นะนี่นั่น น้ำเย็น จะให้พอเป็นกะทิน้อย ขนมกับห้องนี่
ยาย
เฮ็ด
ผมบ่ได้มาเปื้อนซีจะได้พอห่อตุกตังใหม่
อะไรอะไรนะสาว
ไปก้นมือใส่
ยังอะไรนะ
ห้องข่อยบ่กิน
ยังอะไรสาว
ซุปดอกสัง
อ่ะ
สั่งบอกเลย
บอกมันเป็นยังไง
มันเลยจังซีม
แซ่บแซ่บดอกซัง
ดอกมานั่น
บักซังไอ้อันนี้แล้วเหรอ
เออ
เดี๋ยวสิลองชิมดู กินแล้วจะติดใจ
เออ กินแล้วติดใจ
แม่ยี่มาเมียใส่ใส่
น้องบุญจอมากินนำกันเลยพี่น้องเอ้ย ออกนอกสถานที่
แล้วอันนี้แต่เพื่อดินะบ่
อ่ะ
แล้วไข่บ่มีบ่
ใครก็ได้คันนั้นน่ะ
เอาไข่แม่
ค่อยๆลง
เสียดน้ำพันนั่นสู่ประแพนกินก่อน
เอาไข่แม่
มีบ่มะขามมะนาวก็มีละบ่ยาย
บางนามีอยู่
เออ ถ้าบ่มีบักนาวก็เอามะขามเปียก คันมะขามเปียกน่ะแซ่บ
ไปซื้อ
ป้าบ่ซื้อมาแต่บ้าน บ้านเฮา
น้ำตาลได้อยู่ น้ำตาลนะ เอาอยู่น้ำแข็งนะ
ฮะ
หนาวอยู่เนาะ หนาวนี่กินน้ำแข็ง
บ่ให้เปลืองหยังนะ เปลืองแต่ข้าวปุ้นนี่แหละ
แล้วจะไปด่านที่ต้มซี้นไว้แต่เช้า ต้มมันเอาไว้อะ นั่นควรบ่นั่น แล้วจะไปด่าน
ซี้นมันบ่อยากดอก ก็เลยห่อดอกซุปดอกซังมา
อยาก
เลาะตูด ทีมงานตูดกินเกลี้ยง
ซอยใหญ่โพด ซอยแหลมๆ นะเด้อ สาดเผลอ
หมดจอมาตูดนำกันเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ แล้วมันอยากสาด มันอยาก
รอบสถานที่เด้อ มื้อนี้เด้อ เฮาเคยมาได้หลายปีแล้วแหละ มางานดอง ดองลูกชายป้า เพิ่นเป็นป้าพี่น้องเอ้ย เอื้อย แม่เราก็เป็นเอื้อยของย่าแหละ เป็นกันเอง
นะ มาเฮาบักพริกธรรมดา เฮาบ่ได้ไปซื้อบักพริกแดงๆ นะ เฮาพริกมาไงนะ มันแดง อันนี้บักพริกธรรมดา มีอีหม่อมมัน
แซ่บอยู่เด้
แดง บ่แดง อย่าเอามานะชูว่ะ
แซ่บอยู่
กะล้นเด้อ ถ้าบ่พอยังมาปรุงใหม่อีก มาไหม
โอเคพี่น้อง พ้อกันตอนกิน
มาใส่เส้นกับพูดเลย นี่นั่นแหละ
ข้อยก็ว่าอยู่ อะไรมันขาดอีหยัง
ต้มกระท่อมอยู่ ผมเอามาเสิร์ฟไม่เชื่อ
มาฮอดอาเตีย อาเตีย เอามาฮอดเจ้าแล้วก็สิพ่ออันวันไพ่อะไรนะ
เออ ว่าไพ่จะไปเอาเนี่ย เตียจะไปเอา อันมื้อน่ะไพ่น้อยแก้วบ่
ไอ้แก้วเลย
แก้วเราอยากได้คือกัน
เดี๋ยวเมื่อบ่เคยกินมันมีคนมาไว้อยู่ที่นั่นดอกดอกในนั้น
บ้านไหนบ้าน
มาเด้อค่ะ
บ้านไหนข้าวปุ้นเพิ่นน่ะ
บ้านมาดู
เออ อุดม
บ้านนาดูก็มีติ
อุดมไซ
เออ บ้านอุดมไซ
เออ
เก็บพร
เออ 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 แซ่บแล้วกันแล้วนั่นน่ะ แซ่บคัก คักเสร็จหน่อย
ๆ คักกะลีนี่
พันไว้ มันบ่ได้
พี่ หยิบเด้อพี่
เอารถมาเด้อ ใคร
เอาเสื้อน้ำหนึ่งบ่
เดี๋ยวรถเจ้านำไป
ก่อนกินก่อนจ้ะ ข่อยผัวเส้นนี่กิน
อันนี้ก็อยากนำเลย ขึ้นมานี่เราก็อยากบ่
จะพาน้อง
จอมาพี่น้อง
เออ